ครับ วันนี้เราก็จะมาทำการ commissioning แล้วก็ monitoring Wi-Fi เครื่อง DeYe นะครับ กันนะครับ อันนี้คือที่ติดตั้งฮาร์ดแวร์แล้วนะ ตอนนี้เราก็จะมาทำ commissioning กัน ก่อนอื่นก็มาดู คู่มือก่อน แนะนำให้อ่านคู่มือโดยละเอียดนะครับสำหรับคนที่ติดตั้งเนี่ยนะแต่เป็นภาษาอังกฤษก็เดี๋ยวนี้ก็แปลเอาหน้าจอเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่เรามาดู main menu จะเป็นอย่างนี้นะ ตัว inverter Deye ก็จะมี หน้าจอเนี่ยที่เป็นตรงนี้คือ main screen คือหน้าจอหลักนะครับ ก็จะเป็น สถานะจะเป็นอย่างนี้ ซึ่ง อย่างนี้เราไม่เข้าใจก็มาดูอย่างนี้เนี่ยก็คือนี้คือ main screen นะครับ main screen จะเป็นอย่างนี้ แต่ว่าอันนี้คือเวลาเขียนเป็นหนังสือจะเป็นอย่างนี้ แต่นี้เวลา setting main screen ก็จะมีอะไรบ้าง เช่น solar page ก็จะเป็น จะมี solar graph นะที่จะดูได้นะ หมายความว่าจะดูในเข้าไปลึกๆแล้วก็ grid graph นะครับ ส่วน แบตเตอรี่จะดูอะไรได้บ้างก็ดู battery page ดูรายละเอียดของแบตเตอรี่ได้นะครับ แล้วก็ load page นี่ load page ก็จะดูได้เป็น load graph อ่ะทีนี้ก็มาดูตรง System Setup ก็คือการ setup ของระบบ เอานะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยโอเค ครับ ก่อนอื่นก็เอา DC ขึ้นนะครับ DC ทั้งสอง string เลยขึ้นนะครับ จากเครื่องที่มันปิดอยู่ เนี่ยนะครับเอา DC ขึ้นแล้วนะครับ เอา DC ขึ้นแล้ว Deye รุ่นนี้เป็นรุ่นเก่านะครับ เมื่อเปิดขึ้นแล้วเนี่ยหน้าจอจะติดขึ้น หากว่าไม่ติดขึ้น ก็แสดงว่าDC สวิตช์ตัวนี้ยังไม่ได้เปิดนะ จริงๆแล้วรุ่นนี้ DC สวิตช์มันอยู่ข้างล่าง เราย้ายมาอยู่ข้างๆ เพราะว่าเรา ประกอบระบบของเราเป็นระบบ 2 in 1 นะครับ ก็คือระบบของเราจะเป็นอย่างนี้ หลังจากที่ติดตั้งแล้วเนี่ยจะ ไม่มีสายไฟออกมาอยู่ข้างนอกนะครับ ให้ทุกอย่างเนี่ยอยู่ภายในนะครับ เป็นการ protect แล้วก็เพื่อความสวยงามแล้วก็ปลอดภัยทั้งหลังมันจะว่างๆอย่างนี้นะครับ เพราะว่าจะให้ระบายอากาศ ของเครื่องเป็นปกติอยู่ อ่ะพอหน้าจอ main screen มาเป็นอย่างนี้นะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่อง ใหม่เลยนะครับ ต้องตั้งค่าเกือบทุกอย่าง ยกเว้นวันที่อะไรเนี่ยเนาะมันถูกตั้งแล้ว ในเบื้องต้นเลยนะครับสำหรับการติดตั้งเนี่ยนี่อันนี้คือ main screen นะครับ เห็นไหม main screen ก็คือด้านซ้ายมือคือตัวโซลาร์เซลล์นะครับ ลงมาข้างล่างก็คือแบตเตอรี่นะดูง่ายนะครับ แล้วก็ ตัว ขวามือบนก็จะเป็นการไฟฟ้าแล้วก็เป็น load ในบ้านนะครับ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะ ทีนี้เราก็จะเริ่ม setting กันนะครับ การ setting จุดแรกก็คือไปที่รูปฟันเฟืองนะครับ กดเลยครับรูปฟันเฟือง นะครับ ก็มาที่ Basic Setting ก่อนเลยนะครับ ทีแรกอ่ะ Basic Setting โอเค แล้วก็ต้องกดที่ตรงกลางที่มันว่างๆอยู่ใส่เครื่องหมายถูกเข้าไปครับ ตรงกลางเลยตรงเลข10อ่ะ ตรงกลางตรงนั่นแหละนั่นแหละแล้วก็เครื่องหมายถูกข้างขวามือ นะครับ แล้วก็ใส่เลข74ครั้ง777โอเค แบบนี้ระบบถึงจะให้เราติดตั้งได้นะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันติดตั้งไม่ได้ นะแต่ตอนนี้เราจะ battery setting ก่อนก็ได้ครับ battery setting ตอนนี้เขาเซตแบตเตอรี่ไปเป็น use แบตเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์นี่คือเราจะตั้งค่าที่เป็นเปอร์เซ็นต์ไงกี่เปอร์เซ็นต์ทำงานกี่เปอร์เซ็นต์หยุดกี่เปอร์เซ็นต์ชาร์จชาร์จกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเป็น use volt แบตก็คือใช้โวลต์เป็นตัว control นะครับ ถ้าเป็นลิเธียมปั๊บอันนี้เราจะต้องมีสายโปรโตคอลที่คุยกันนะครับ ตอนนี้เราไม่มีแบตเราต้อง no แบตครับเพราะเราไม่มีแบตครับ มันไม่เราเซตแล้วเราก็กลับไปใหม่ครับ เพราะว่ามันนานเกินไป กลับไปใหม่ครับ กลับไปก็ escape escape ซ้ายมือสุด แล้วก็ basic setting ใหม่ครับ escape ครับ basic setting basic setting ครับ ขีดถูกไปแล้ว ในเบื้องต้นเราก็จะเซตเรื่องแบตเตอรี่ก่อนนะครับ เราต้องไปที่ basic setting ก่อน แล้วก็ใส่รหัส74ตัวนะครับ โอเค ไป battery setting ครับ อันนี้use no bat แล้ว โอเค
ไม่ได้อยู่ดี
เอากลับไปใหม่ครับ ถ้ามันไม่ได้เนี่ย เราก็กลับไป แล้วก็ basic setting ทีหนึ่ง ขีดตรงนั่นแหละครับ แล้วก็ใส่ เดี๋ยวนะครับ อย่างนี้ basic setting แล้วก็ ใส่เลข7ตัวครับ ใส่ที่777โอเคครับแล้วก็ battery setting โอเคฉีดถูก นี้เราคือเราไม่ใช้แบตนะครับ ต่อไปก็มาที่ System Work Mode System Work Mode System Work Mode ก็คือ มันก็จะมี Selling First คือขายก่อนเลย แล้วก็ Zero Export to Load อันนี้คือใช้แบบ off grid นะครับ Zero Export to Load เนี่ยใช้แบบ grid ให้ใช้แบบ off grid นะครับ แล้วก็ Zero Export to CT ใช่ไหม Zero Export to CT ก็คือใช้แบบ on grid นะครับ เราจะใช้แบบ Zero Export to CT นะครับก็ติ๊กลองติ๊กดู ติ๊กได้ขีดถูกครับ ขวามือโอเค อันนี้คือเราใช้แบบ CT นะ ใช้แบบ CT อ้าวเราลองกลับไปดูสิครับว่าสถานะเป็นยังไง เพราะเราใช้แบบ CT แล้วนะครับ ตอนนี้ระบบ AC ยังไม่เปิด เปิด AC ครับขวาตัว AC main เป็น AC ครับนะครับ เพื่อจะให้ AC เข้าไปนะครับ และตอนนี้เครื่อง off อยู่เห็นไหมครับคำว่า off เนี่ยคือ off นะครับ เราก็ต้องเปิดสวิตช์เครื่อง เพื่อให้มัน sync กับไฟเนาะอ่ะอย่างนี้ครับ ก็เปิดสวิตช์เครื่องแล้วรอสักครู่ รอสักครู่ครับ ก็หลังจากเปิด AC เข้าแล้วนะครับ เปิด on เครื่อง เปิดสวิตช์อะไรนี้หมดแล้วเนี่ย ต้องรอประมาณ 3 นาทีนะครับ ระบบก็จะอ่าน AC เข้ามา ขณะนี้มี AC แล้ว สังเกตนะครับ เมื่อกี้นี้มันไม่มีเนาะ อันนี้มี AC แล้วลักษณะของ status หน้าเครื่องเราเนี่ยนะที่จอเนี่ยเราต้องดูสังเกตดูนะครับ ว่าหนึ่งมีแผงโซลาร์เซลล์ยังไม่ทำอะไรนะครับ แล้วก็มีไฟฟ้าจากไอ on เนี่ยก็คือเครื่องอินเวอร์เตอร์นะครับคำว่า on นั่นแหละคืออินเวอร์เตอร์แต่ขณะนี้เนี่ยเครื่องอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ส่งไฟออกไปที่สายส่งนะครับ ในขณะที่เรา setting เป็น export zero ใช่ไหมก็คือเป็น limiter นั่นแหละ ก็คือ export zero แต่ว่ามันไม่ได้มันไม่ zero มันจ่ายไฟออกไป หากมีการมีค่าติดลบที่เสาไฟฟ้าแบบนี้แสดงว่ามันมีปัญหาเราลองติ๊กไปที่เสาไฟฟ้านี่ครับ ติ๊กไปที่เสาไฟฟ้านะครับแล้วก็มาดูเนี่ยมันจะมี CT ตัวแดงขึ้นเห็นไหมลบ85 95อะไรนี่แหละเนี่ย CT ถ้าเป็นแดงเงี้ยแล้วมันผิดพลาดนะครับ ถ้าเป็น3เฟสก็จะมี CT L1 L2 L3 แหละขึ้นมาเลยว่าตัวไหนผิด ถ้าเกิด CT แดงๆอย่างเงี้ยแสดงว่า CT มันผิดนะครับ เราจะมีทางเลือกสองทางก็คือแก้CT ที่อยู่ในนี้ที่เราใส่เข้าไปนะครับ ก็คือสลับสาย หรือไม่เราก็ไปสลับที่ CT ที่เราคล้องนะครับ ตอนนี้เราจะต้องไปสลับที่ CT กันอ่ะสลับ CT กันเราก็มาสลับ CT กันนะครับ แสดงว่า CT มันผิด แม้ว่าระบบจะบอกให้เราหันตัวลูกศรไปทางโหลดนะครับ ทางโหลดแล้วเราหันแล้วก็ตามเนี่ย แต่เราก็ต้องดูในเครื่องด้วยว่ามันผิดหรือถูก เพราะว่าเอาแน่กับมันไม่ได้นะครับ เราดูจากของจริง ว่า สถานะในเครื่องอ่ะมันถูกหรือผิด นะมันถูกหรือผิดโอเค เราก็กลับมาดู ที่เครื่องว่า มัน อ่านถูกหรือยังนะครับ เห็นไหมเรามาดูปั๊บตัว CT ถ้าเป็น3เฟสก็เหมือนกันตัวไหนผิดมันจะขึ้นอย่างนี้แหละนะครับตอนนี้มันถูกแล้วนะครับมันถูกแล้วเราก็กลับไปดูที่สถานะ main screen มาเลยเห็นไหมครับก็จะมีไฟฟ้าจากการไฟฟ้าเนี่ยชี้ลูกศรเข้ามาที่บ้านเห็นไหมเพราะว่า มันถูกแล้ว และไอตัวแผงโซลาร์เซลล์ก็จะเริ่มทำงานแล้วเมื่อกี้มันไม่ทำเลยใช่ไหมเพราะมันไม่ทำเลยมันผิด ตอนนี้มันจะเริ่มทำงานแล้วนะครับ แล้วก็มีโหลดอยู่เท่านี้เองในบ้านหลังนี้นะครับก็คือมีโหลดแค่13วัตต์ จริงไหมอันนี้ก็คือโหลดเป็นโหลดจริงเพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดโหลดเลยเปิดแอร์ นะครับเดี๋ยวเปิดแอร์ดูนะครับเปิดละ เปิดแอร์ดู ครับตอนนี้เราเริ่มเปิดแอร์แล้ว เห็นไหมครับ เราเห็นโหลดแล้ว2 กิโลครับ ตัวแผงโซลาร์เซลล์ก็เริ่มทำงานเลย1 กิโลกว่าแล้วเห็นไหมครับก็โหลดก็ขึ้น2 กิโล นะครับส่วนตัวแบตเตอรี่ยังไม่มีนะครับ ตรงเครื่องหมาย on นั้นมันคืออินเวอร์เตอร์นะถ้าเราเปิด off grid หรือใช้ off grid ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีสถานะของ off grid นะ ถ้ามีโหลดเนี่ยอันนี้คือ off grid เบรกเกอร์ของเราที่เตรียมไว้ให้คือนี้คือ off grid นะ ไฟใช้งานเนี่ยนะครับคือ off grid หากเราเอาโหลดมาต่อปั๊บ สถานะหน้าจอเนี่ยมันจะขึ้นเป็น off grid ขึ้นมาเลยนะครับตรงกลางนะครับ ส่วนด้าน ทุกคนคงเข้าใจ ตัวสถานะของเครื่องหน้าจอเนี่ย touch ไอ้ตรง green ตรง touch screen เนี่ยดีแล้วเนาะว่าเป็นยังไงทีนี้ต่อไปเราก็จะมาดู setting เรื่องของรายละเอียดต่อนะครับถ้าเราจะดูสถานะของแผงโซลาร์เซลล์แล้วเนี่ย เห็นไหมก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์ PV 1 PV 2ด้วยนะครับมีแต่ละ PV ทำงานกันได้กี่แอมป์กี่วัตต์นะครับแล้วถ้าเราจะดูเนี่ย total ก็ได้กี่กิโลวัตต์อะไรเนี่ยมีหมดนะครับถ้าเราจะดู กราฟก็จะมีดูได้ตรงนี้เห็นไหม นะครับ อันนี้ก็ออกไปนะครับคือทุก touch screen หรือว่าทุกไอคอนของอุปกรณ์เนี่ยเราสามารถจะกดดูได้นะกดดูได้อย่างนี้ใช่ไหมเห็นไหมอันนี้คือแบตเราไม่มีเขาก็เลยตัดทิ้งนะ แล้วเราจะดูอะไรดูการไฟฟ้า นะดูการไฟฟ้าก็ดูได้นะครับ ดูการไฟฟ้าดูรายละเอียดของ CT ดู แอมที่ดึงเข้ามานะครับ ดูขายดูซื้อ ดูได้หมดนะครับ ดู Energy ก็ได้นะครับแล้วจะมีกราฟขึ้นมา อ่าต่อไปก็ดูโหลดที่บ้าน ก็เหมือนกันโหลดที่บ้านเนี่ยก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ มีแรงดันมีกำลังไฟฟ้า อันนี้เครื่องนี้เพิ่งเปิดนะครับ แต่ว่า power ที่ใช้อยู่ 2,104 วัตต์นะยังไม่เก็บข้อมูลเพราะเราล้างเครื่องทิ้งไปแล้ว เนาะล้างเครื่องทิ้งไปแล้ว ต่อไปเราจะทำการ setting ต่อนะครับอ่ะไปที่ฟันเฟืองครับ เพราะว่าเราต้อง setting การใช้งานส่วนอื่นอีก grid setting ก็ไม่จำเป็นต้องเซตเพราะเครื่องเซตมาให้แล้วนะครับ ถ้าไม่ อาจจะดูให้หมดเลยก็ได้ครับ ก็ดูที่ Advanced Setting นี้ก็ได้เอา Advanced Setting นี้ก็คือเรื่องของ CT เห็นไหม CT อัตรา CT 2,000 ต่อ 1 นะครับ ตามอัตราของที่แถมมากับเครื่องนี่แหละ เนาะแล้วก็มี clear Arc Fault อันนี้มันไม่มีเพราะว่าระบบเราไม่ใช่ของอเมริกาเลยไม่มี System Safe Check นะครับ ก็มีแล้วก็ Signal Island Mode นะครับ มีอะไรบ้าง มีนี่มีรายละเอียดตามนี้แล้ว System โอเค ต่อไปก็ ดู Gen Port Grid Setting นะครับ Grid Setting ก็คือตั้งค่า grid นะครับ เป็น Single Phase นะครับ grid type ก็เป็น Single Phase นะ แล้วก็เป็นไฟ 230 50 เฮิร์ตซ์นะครับ อันนี้คือเขาตั้งมาให้เป็นมาตรฐานอยู่แล้ว นะครับ ถ้าเราจะทำเป็น3เฟสอะไรเราก็ทำได้เนาะเนี่ยก็คือขนานเครื่อง นะครับ ขนานเครื่องอะไรก็ต้องมาเซตตรงนี้นะครับ โอเค ต่อไปก็System Work Mode เนี่ยเรายังเซตไม่ได้หมดนะครับ ตอนนี้เรา Zero Export to CT ใช่ไหม แล้วก็ อันนี้คือ Max Sale Power 5,000 คือถ้าจะขายนะ 5,000 ใช่ไหม Selling First เราไม่เอาใช่ไหมZero Export Power อันนี้เขาให้กำหนดไว้limit คือ 20 วัตต์นะครับ ทีนี้เรามาดู เป็น Energy Pattern เนี่ยสำคัญนะ Energy Pattern คืออะไร อันนี้คือติ๊กไว้ที่ Bat First ก็คือมันจะจ่ายเข้าแบตก่อนเลยนะ ถ้าแบบเนี้ย เนาะถ้า load first เนี่ยมันจะจ่าย load ก่อน พลังงานของโซลาร์เซลล์เนี่ยจะจ่ายเข้าที่แบตก่อนนั้น แสดงว่ามันไม่ถูกเนาะเราจะแก้ไขอ่ะ แก้ไขได้ไหมเออโอเค แล้วก็ติ๊กติ๊กถูกด้วย โอเคกรณีเนี้ย เราจะจ่ายเข้า load ก่อนเลยนะ เออทีนี้ มาดู System Work Mode ต่อไป ลองกดเครื่องหมายตรงนี้ลงดูนะครับ เอออันนี้คือ ถ้าเราจะใช้แบตนะ เราต้องติ๊กแล้วเนี่ย time of use เนี่ย ถ้าไม่ติ๊กแบตไม่ทำงาน เนาะ จำไว้เลยนะครับเนี่ย time of use ข้างบนเนี่ยต้องติ๊ก ถ้าไม่ติ๊กแบตไม่ทำงาน ส่วนในเวลาทั้งหลายแหล่นี่ ถ้าเกิดเราติ๊กข้างหน้าเป็น grid charge เนี่ย มันก็จะเอา grid มาชาร์จณเวลานี้ถึงเวลานี้จำนวน power เท่าไหร่ เมื่อสถานะแบตเท่าไหร่ เนี่ยโวลต์เนี่ยนะอันนี้คือความหมายที่เราจะเซตแบตเตอรี่ได้ เพราะว่าเครื่องนี้มันเป็นเครื่องที่ดี มันสามารถจะเซตช่วงเวลาของการใช้แบตได้ทั้งหมด 6 ช่วงเวลาจะชาร์จจาก gen ชาร์จจาก grid ก็ได้ แต่เราไม่ให้ชาร์จจาก grid เราก็ไม่ติ๊กนะครับ ส่วนการใช้แบตเนี่ย อันนี้ก็สำคัญอันนี้ให้ใช้ได้ 5,000 วัตต์ 5,000 วัตต์อะ limit อะคือให้ชาร์จแล้วก็ให้ใช้ใน 5,000 วัตต์ ถ้าเราไปลดหรือเพิ่มตัวเลขมันจะเพิ่มตามนั้นเนาะ อันเนี้ย power เนี่ย แล้วก็เวลาด้วย เวลาตี 1ถึงตี 5เนี่ย ให้ใช้แบตเตอรี่ได้ 5,000 วัตต์ หากว่าเราว่าอยากให้ใช้แค่ 3,000 เราก็เป็น 3,000 เนาะ เวลา9โมงนาฬิกาถึงบ่ายโมงเนี่ยใช้ได้กี่วัตต์ เราจะให้ได้ใช้ชาร์จและใช้กี่วัตต์ มันคือตัวเลขที่เราเซตได้ อันนี้เข้าใจไหมเข้าใจเนาะนะครับ อันนี้คือ time of use ถ้าเราไม่ติ๊ก มันไม่ใช้แบตเนาะ อันนี้เราไม่มีแบตเราไม่ติ๊ก โอเคนะครับ หลักๆก็เป็นแค่นี้เองนะสำหรับการ setting Deye เนี่ยไม่ว่า single phase หรือ3เฟสเนี่ยสำคัญก็คือว่าเรื่อง CT อย่าให้กลับข้าง ถ้ากลับข้างเนี่ยไม่ประหยัดไฟเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมา commissioning Wi-Fi กันต่อเนาะต่อไปเป็นการ setting Wi-Fi เพื่อเอาระบบขึ้นคลาวด์นะครับ ขึ้นคลาวด์ในเบื้องต้นก็คือดาวน์โหลดแอปของ Deye Cloud มาก่อนนะ ชื่อ Deye Cloud AI นะ ดาวน์โหลดมาแล้วลงแล้วเอากลับไปหน้าแรกนะครับ หน้าแรกโอเค หน้าแรกหลังจากที่เราดาวน์โหลดแอปมาเรียบร้อยแล้ว ลงทะเบียนด้วยอีเมลแล้วเนาะเราก็จะได้เป็นผู้ใช้แอปแล้วนะครับ เป็นผู้ใช้แอปปุ๊บมันก็จะมี site demo มาให้เราเนาะให้เราดูลองดูลองเล่นวิธีการที่เราจะติดเอา Wi-Fi dongle ขึ้น cloud เนี่ย อย่างแรกคือเราต้องจดรหัส password ของบ้านลูกค้าไว้ ว่ารหัสเขาอะไรชื่อเครือข่ายอะไรนะ เดี๋ยวมันจะหลงจะลืมนะแล้วก็บ้านเลขที่ของลูกค้าไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ถามลูกค้าว่าจะตั้งชื่อ plant อะไร ให้เรียบร้อยลงในสมุด คู่มืออันนี้ก็ได้เนี่ยลงในอันนี้ก็ได้ เพราะว่าเพื่อจะให้เรา ไม่ลืมระหว่างทำงานนะระหว่าง setting อ่ะถ้ามันลืมแล้วมันชักช้ามันไม่ทันเนี่ย นะอ้าวจด ไว้ก่อนเลย อ้าวเราก็ต้องถ่าย เราต้องจดรายละเอียดของลูกค้าไว้นะเช่น เราจะตั้งชื่อ plant เขาว่าอะไรเช่น APS Office บ้านเลขที่ต้องจดไว้ด้วยนี้ 88/156 Wi-Fi เครือข่ายเขาชื่ออะไรก็จดไว้เดี๋ยวมันหลงไม่รู้ว่าอะไรมันจะโผล่ขึ้นมานะครับแล้วก็ password นะจดไว้อ้าวโอเคแล้วนี้เราจะเริ่มแล้วครับ อ้าวอันนี้คือหน้า เริ่ม setting นะ ในเบื้องต้น ก็จะมี site demo มา site หนึ่งก่อนเราจะเริ่มตั้ง plant แล้วไปที่3ขีดด้านบน ติ๊กโอเคอันนี้เราใช้เมนูภาษาไทยนะก็จะเป็นภาษาไทยเลยเอานี่สร้างโรงงาน นะครับ เริ่มสร้างโรงงานก็ใส่ ข้อมูลพื้นฐานเลยชื่อ พืชนี่คือชื่อ plant อันนี้มันแปลจาก Google อ่ะชื่อ plant ชื่อพืชนี่แหละของเราก็คือที่เราจดไว้แล้วเนี่ยก็คือ APS Solar เอ้ย ไม่ใช่ APS Office ชื่อนะ APS Office ชื่อ plant ชื่อ plant ได้แล้ว นะครับอันนี้คือที่อยู่นะครับที่อยู่ถ้ามันขึ้นมาอย่างเงี้ยมันขึ้นจากที่เราอยู่นะเราใส่ไปเลยครับดู ว่ามันเป็นตรงนี้หรือเปล่า เอา โอเคแล้วแต่อย่างนี้มันก็ โอเคแล้วล่ะ
ชื่อที่อยู่ตามแน่
อะไรวะ อะไรวะ
เขตเงินตรา
โอเคแล้ว ต่อไป
วัด
พิกัดขึ้นแล้วนะครับเขตเวลาขึ้นแล้ว
ชื่อ
ภาพพืชเอาไว้ที่หลังภาพพืชคือภาพแผนนะเนาะ ทีนี้ข้อมูลระบบนะประเภทของระบบก็คือกรุณาเลือกกรุณาเลือกประเภทของระบบ ของเรานี่ก็คือระบบจัดเก็บข้อมูลก็คือว่ามีเก็บพลังงานไง เนาะไม่ใช่ on grid โอเคเดี๋ยวเราจะใส่แบตเตอรี่ที่หลัง นะครับต่อไปก็ขนาดของการติดตั้งนะครับเห็นไหมเนี่ยกิโลวัตต์เนี่ยเท่าไหร่เนี่ยของเราเนี่ยประมาณตีถ้า 6.6 6 5.5 แล้วกันโอเค ให้ใส่จุดด้วยนะจุด2จุด1อะไรก็ได้เพราะไม่งั้นมันไม่ค่อยทำงานให้นะ ต่อไปก็คือ อะไรนะข้อมูลรายได้เป็นไทยบาทนะ จริงๆแล้วมันใส่5 บาทได้ไหมไม่ได้ใช่ไหม ไม่ได้ ยืนยันครับยืนยันเนาะ ไม่สามารถว่างได้ก็เนี่ยมันมีบ้านเลขที่ครับนะเอากลับไปใหม่ เขาว่าไม่ให้ว่างได้เนี่ยมันจะต้องมีตัวหนึ่งอะที่ว่างไม่ได้ไหนดูดิ ประเภทของระบบ เขตเวลาที่อยู่เห็นไหมมันไม่ให้ทำเพราะว่ามันไม่ใส่ที่อยู่นี่เอง 88/156 อย่างเงี้ยทำไม่ได้หรอกเมื่อกี้มันไม่ให้ทำสังเกตให้ดีนะเพราะว่าเลยไปแล้ว โอเค มันให้ทำแล้วเห็นไหม เพิ่มตอนนี้ เพิ่มเลยครับ ขณะใช้แอป นี่ถ่ายตรงนี้ครับ นะ ถ่ายตรง dongle นั่นแหละนะ โอเค ตอนนี้ก็คือติดตั้งแผนเรียบร้อยแล้วแต่ว่า มันยังไม่ขึ้น สถานะให้เราเพราะว่าวันนี้ก็กลับไปก่อนครับ กลับไปอีกโอเคเห็นไหมมันยังไม่ขึ้นเราเห็นแล้วว่ามันอยู่ระหว่างการติดตั้งนะ ทีนี้เราก็จะช่วยมันให้เกาะ Wi-Fi ที่บ้านเราติ๊กเข้าไปครับ ติ๊กเข้าไปแล้วไปที่อุปกรณ์ที่ไปที่อุปกรณ์ อันนี้แหละเราต้องช่วยมันก็คือนี่อะไรเนี่ยกำหนดค่า Wi-Fi ครับ กำหนดค่า Wi-Fi ABS Solar ไม่เอา5ไม่เอา5นะเนี่ยใช้ไม่ได้ไปหา 2.4 นี่ 2.4 โอเค 2.4 กลับครับ 2.4 password ของที่นี่ที่บอกให้จดเนี่ยแหละเพราะว่า password ของที่นี่
T 24959
Start config ใช่ไหมมันก็จะนำ dongle ตัวนี้ขึ้น cloud เนี่ยมันกำลังกระพริบอยู่ เนี่ยมันกำลังกระพริบอยู่เห็นไหม มันดับไปแล้วมัน reset แล้วเนี่ย connect อันนี้มันให้ connect ให้เรา connect กับตัวมัน เพื่อขึ้น cloud แล้วมันก็จะถามหา password ของมันไม่ถามเลย อันนี้เข้าตัวนี้เข้าของมันครับใส่ password ของมันเห็นไหมเล็กๆเนี่ย เห็นไหมมันจะมี password อยู่ มันกลับหัวด้วย
สแกนไม่ได้
ก็ไม่ได้ต้องใส่ password ของมันเอากล้องมาถ่ายเลย
6 7 A อะไรกันนะ
นั่นแหละ
ไม่มีกล้องแล้วเอา
เดี๋ยวนะ ก็สำหรับ password ของ dongle ตัวเนี้ย Wi-Fi ของมันน่ะแนะนำให้ถ่ายรูปไว้เพราะมันอยู่กับหัวกับหางเพราะเราตั้งอย่างนี้ ปกติมันอยู่ตูดอินเวอร์เตอร์ไงแต่ระบบของเราอ่ะ เราย้ายเข้ามาอยู่อย่างเงี้ยมันก็กลับหัวกับหางเราอ่านไม่ได้ อันนี้อินเทอร์เน็ตโอเคไม่เป็นไร เชื่อมต่อเฉพาะครั้งนี้ก็ได้ เอาแล้วเนาะ โอเค ก็กลับไปเลยครับ กลับไปของเรา พอหลังจากที่เราใส่ password แล้วก็มันก็จะ เนี่ยมันก็จะทำการ เนี่ยเรียบร้อยแล้วเนี่ย successfully done บันทึกไว้ก็ได้ จบแล้วครับอันนี้รอเนาะ หลังจากที่เรา เนี่ยมันจะขึ้นไฟขึ้นมา แบบเนี้ย เดี๋ยวไม่เรียบร้อยมันจะขึ้นคานะครับถ้าใช้เวลาไม่น้อยกว่า15 นาที ระบบ ในมือถือเราก็จะดูได้เนาะต้องรอเนี่ยต้องรอนะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการที่เราจะ โอนแผ่นนี้ไปให้ลูกค้าเราดู นะครับอันนี้มันระหว่างขึ้นนี่ไม่เป็นไรก็รอให้มัน setting ไปตอนนี้เราจะทำการโอนแผ่นนี้ให้ลูกค้าเราดูนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราให้ลูกค้าเราติดตั้ง แอปเรียบร้อยแล้วลงบัญชีลงทะเบียนด้วยมือถือ อีเมลอะไรก็แล้วแต่นะมีแอปของตัวเองแล้วตอนนี้เราจะต้องรู้ว่าอีเมลของลูกค้าที่ลงทะเบียนชื่ออะไรนะให้เขาจดมานะครับเช่นจดใส่ไว้ตรงนี้ก็ได้ว่าเขาลงทะเบียนแล้วเนี่ยของลูกค้าเราเพราะเดี๋ยวเราจะโอน ให้ลูกค้าเราแล้ว นะ อันนี้คือตัวอย่างที่จะโอนนะครับโอนก็ไป ตรงที่ข้างบนนี่มีนี่ไหม อ๋อ โอเค อันนี้ก็คือเป็นภาษาไทย ความหมายคือเพิ่มเครื่อง ข้อมูลนะสมมติเราจะมีเครื่องเราในแผ่นเนี่ยเราจะมีอีกเราก็มาเพิ่มได้ตอนนี้เราต้องการเขาเรียกอะไรจัดการการเข้าถึงเพื่อจะโอนแผ่นเนี่ยไปให้ลูกค้าดูนะครับแล้วก็ไปที่จัดการการเข้าถึง ครับ แล้วก็ไปที่เครื่องหมายบวก รอครับตอนนี้ ที่บอกว่าให้จดชื่อลูกค้าที่จะโอนเนี่ยไว้เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะจำไม่ได้อีเมลอะไรหรือไม่ก็ให้ลูกค้ากดอีเมลเลยนะครับบวกแล้วใช่ไหมบว
เข้าไม่ได้
กก็คือ A ชื่อลูกค้าเราตอนนี้คือ APS ตัวใหญ่ ครับ แล้วหลังจากที่เรา โอนย้าย และมอบให้เจ้าของบ้าน ดูแผ่นได้นี่ก็คือแผ่นที่ติดตั้งเมื่อกี้นี้นะครับก็คือ APS Solar APS Office นะครับ ก็คลิกเข้าไปดู APS Office อย่างนี้ นะครับก็เห็นการผลิตไฟฟ้าแล้วตอนนี้ผลิตอยู่ 1.7 นะครับโหลดใช้ 1.65 นะครับ ก็เรียบร้อย ลูกค้าก็ สามารถดูแผนได้แล้วนะครับโดยการ โอนย้ายจากเราไปนะครับ